ต่อเนื่องเลยครับนี่ครับปั๊มปตท.มีตลาด ขายทุเรียนอยู่ด้วยครับ ถนนเส้นนี้23นะฮะ2350นะครับ
อีก200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2350
นะฮะเดี๋ยวซ้าย2350นะฮะ ส่วนอำเภอศรีธาตุเนี่ยก็ตรงไปข้างหน้านะครับอำเภอวังสามหมอด้วย
อีก 50 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2350
ตอนนี้เราเป็นเส้นทางลัดนะครับไปสกลนครแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับสกลนครนะครับก็อยู่ที่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2350
164 นครพนม240นะครับอำเภอ กู้แก้ว กู้แก้วเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับเป็นทางลัดตรงแยกนาแบกครับนะป้ายบอกครับ
ขับต่อไปอีก 34 กิโลเมตร
เพื่อไปทางลัดสกลนคร ก็ให้ดูบรรยากาศครับ ก็ลองดูถนนนะสภาพจะเป็นยังไงลองดู แต่จะเกิดไป อำเภอหนองหานก็ไปทางนี้นะครับนะ34 กิโลได้ นะ30 กิโลก็ถึงอำเภอหนองหาน มีวัดอยู่ขวามือครับสวยงามมากครับ วัดสวยครับวัดศรีบุญเรือนครับตำบล บ้านนาแยกนะฮะ ตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรนะครับ วัดสวยมากครับ เดี๋ยวเราหาโอกาสแซงรถ10 ล้อดีกว่าครับ อันนี้ซุ้มวัดนะครับ แต่นี่แหล่งท่องเที่ยวก็พอมีเยอะนะครับ เป้าหมายของเราก็คือไปโน่นเลยครับ ไป คำชะโนด แล้วก็เป็นเส้นทาง ลัดนะครับ ไปโน่นเลยครับ ไปสกลนคร ตอนนี้สุดสายถนนนะครับ2350แล้ว ตอนนี้กลายเป็นถนน22นะครับ หมายเลขนะฮะหมายเลขถนน22อยู่บ้านดอนเรือนนะครับ อำเภอกุมภวาปี อันนี้วัดท่าราชคงคาครับอยู่ซ้ายมือ ถนนหมายเลข22นะครับ ขอ โอกาสหน่อยครับ ขอแซงหน่อยตาม10 ล้อมานานแล้วครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับเป็นเส้นทางลัด ผมว่าวิ่งสายหลักดีกว่าครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบ หน้าเทศกาลนะวิ่งสายหลักดีกว่า เป็นทางลัดก็จริงแต่มันเส้น รถสวนแล้วก็คดเคี้ยวเลี้ยวโค้งมากผ่านหมู่บ้าน ขับขี่ด้วยความเร็วความใช้ความเร็วก็ไม่ได้ครับเพราะมันอันตรายสำหรับ ชุมชนนะครับ ก็ขี่ได้ระดับหนึ่งแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นผมว่า ยังไงเสียก็ต้อง นี่เลยครับ หมายถึงระหว่าง ตัวจังหวัดนะครับหมายถึงว่าไปสกลนครที่เขาบอกว่าเป็นทางลัดได้ ก็ได้อยู่ครับถ้าเกิดว่าขี่ไม่ได้สนใจว่า ต้องการความสะดวกสบายเท่าไหร่ก็มาทางนี้ได้ครับ แต่มันเป็นทางลัดจริงๆนะครับ แต่ให้ถนนสะดวกสบายก็ต้องไป ทะเลบัวแดงนี่ก็อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่กุมภวาปี นี่รีวิวเส้นทางนะครับ มาจากขอนแก่นมาจากอุดรนะฮะ เพื่อมาคำชะโนด ถ้ามาจากขอนแก่นก็ต้องมาเส้นนี้ครับ หมายถึงไปคำชะโนดนะครับถนน22ผ่านถนน23 23แล้วก็ผ่านถนนเส้นหมายเลข2350มาครับ จากถนนใหญ่หมายเลข2ถนนมิตรภาพครับ หมายเลขถนนไม่ต้องไปจำครับปวดหัวเปล่าๆครับตั้งพิกัดมาเลย ดูนี่เลยครับดูสภาพถนนดีกว่า ช่วงนี้ดีหน่อยครับ2เลนฝั่งละ2เลนนะ ตีเส้นเหลืองไว้ตรงกลางครับ ทะเลบัวแดง เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเมื่อกี้ทะเลบัวแดงแต่ว่าไปสองที่ในเวลา ช่วงเย็นไม่ได้ มันต้องเลือกแล้วครับไปคำชะโนดครับ ตรงนี้นะครับโรงเรียนบ้าน ลาวเชเลครับลาวเชเลหนองแวงครับบ้านลาวใหญ่ตรงนี้ครับ คลิปจะอยู่ประมาณ14 นาทีกว่าๆนะครับ เพื่อนๆคงดูไม่จบคลิปหรอกครับขอให้ถึงโฆษณาสัก2 ตอนก็โอเคครับ <laughs> ไม่ได้หัวเราะเลยครับไม่มีคลิปไหนได้หัวเราะเลยครับ25 กิโลครับ หนองหานครับ ที่เขาบอกว่าหนองหานอำเภอหนองหาน หนองบัวแดงนะครับ เส้นทางข้างหน้าคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งนะครับขับรถด้วยความระมัดระวังครับไปเลยครับไปโลดครับ โลดไหนครับโลดคำชะโนดครับเปิดแล้วครับคำชะโนดเปิดแล้ว บอกได้ก่อนนะครับวันนี้วันที่12ครับพค65พคพฤษภาคม ที่นี่ตาลตะโดดเยอะนะ ไม่ใช่แต่มีแต่เมืองเพชรนะครับอย่าไปโค่นมันนะตาลตะโดด มีคุณค่านะครับ คุณค่าทางด้านจิตใจมั้ง บ้านเมืองพริก ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ขอโทษที <laughs> อ่านผิด บ้านเมืองพริก รีสอร์ทครับรีสอร์ทโอ้โหนี่ถนนแบบนี้มีรีสอร์ทด้วย อาคเนรีสอร์ท ข้างหน้าครับก็ขายไอติมกะทิสดครับ อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่น่านะครับไม่น่าข้างหน้าเยอะอยู่ครับเดี๋ยวคำชะโนดเยอะแยะครับ เป้าหมายไปคำชะโนดก่อนครับ ไม่เคยไปนานแล้วไม่รู้เขาปิดกี่โมงครับ ขอแซงหน่อยนะพี่ครับผมขอโทษนะครับแซงได้ขอได้โอกาสครับ เส้นทางข้างหน้าคือโค้งเลี้ยวซ้ายนะฮะโค้งซ้ายขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็แนะนำให้เปิด GPS ครับที่ให้ดูนี่คือให้ดูสภาพถนนครับ เขาบอกว่าเป็นทางลัดนะฮะทางลัด วิ่งตัดไปสกลนครได้ ถ้าเกิดว่าไม่เสียดายน้ำมันก็ไปตามเส้นหลักนะครับไปตามเส้นหลัก เส้นหลักก็คือเส้นทางหลวงหมายเลข2นะครับแต่อาจจะไกลแน่นอนนะ อยากจะรู้ครับว่าที่เส้นเดียวที่มันไปพาไปมันเรื่องมันเท่าไหร่ <laughs> เพราะที่มันผ่านมาทางนี้เส้นนี้เลยครับ22ไปสกลนคร โอ้โหทางโค้งนะฮะชาวบ้านเนี่ยเดินเขาถือว่าคนในพื้นที่ครับไปว่าไม่ได้ว่าขี่รถด้วยความระมัดระวังครับ วัดศรีบุญเรือนทำไมมีตรงนี้ด้วยฮะวัดศรีบุญเรือนครับ ศรีบุญเรือนทำไม มีวัดที่2ด้วยเมื่อกี้เราก็เจอแล้วนี่ ศรีบุญเรือนห่างจากนี้หลายกิโลนะ หรือว่าศรีบุญเรือน1ศรีบุญเรือน2นี่คือสภาพถนนนะครับ ทางหลวงหมายเลข22ถนนหมายเลข22นะครับไม่ อาจจะเป็นทางหลวง หนองหานตรงไปครับอำเภอกู้แก้วเนี่ยเลี้ยวขวาฮะ เมกาอ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับ ขายวัสดุก่อสร้างครับ นี่ฮะดูรถก่อนฮะรถ ในจังหวัดอุดรธานีครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮะ ยกแฮนด์สูง แล้วก็ตัวถังเป็นเอกลักษณ์ของอุดรเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดอุดรนะครับ แต่ว่าเป็น อำเภอที่ห้อยอะฮะห้อยอย่างกุมภาวาปี หรือว่าไปหนองหานห้อยมาทาง สกลนครรอยต่อครับ เนี่ยอย่างข้างหน้านะฮะโรงเรียนครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นโรงเรียนอะไรครับ เดี๋ยวผมบอกผมอ่านให้ฟังครับ โรงเรียนอ๋อไม่ใช่ฮะสำนักงานเทศบาลครับ โอ้โหมัวแต่หลง โรงเรียนอยู่ได้ อบตฮะสำนักงานเทศบาล ข้างหน้าเขาบอกตลาดนัด100 ปีเหรอ หรืออะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะ เอาอ่านตรงนี้แล้วกันครับ สถานีสภ.ฮะสภ.กู้แก้วฮะกู้แก้ว เป็นป้อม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  โอ้บ้านสวยครับ ตอนนี้16 นาทีแล้วครับ ขอตัดคลิปก่อนไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นครับ ไม่รู้อัพ ยังไม่ได้อยู่